สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนามือสุดท้ายโค้งสุดท้ายได้พี่น้องได้เป็นมือสันวันดีพี่น้องเป็นมือ รับทรัพย์รับโชครับ สิ่งดีๆเข้ามาใน ครอบครัวพี่น้อง นะครับเนาะ มื้อนี้โค้งสุดท้ายมือสุดท้ายสองทุ่มครึ่งเปิดประตูหน้าบ้านเปิดหน้าต่าง เงินสิไหลเข้าเงินเข้าซ่านพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิมาฟันธง ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับ กับผู้ที่เพิ่นเข้าไอดีไลน์บ่ได้กับ เพิ่น เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องพ่อใจดีก็ต้องจำเป็นจำใจนะครับเนาะ ลงตัวฟันตัวเจาะให้นะครับเพื่อสิมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะครับ พี่น้องครับตัวฟันตัว เดียวเม็ดเดียวหางเดียว นะครับ บ่หลายคู่บ่หลายหางเด้อ วันที่สิบเจ็ดคือมื้อนี้ได้อพี่น้องวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดเด้อ วันที่สิบเจ็ดตุลานะครับ สองห้า หกแปด นะครับ ลาวพัฒนา นะครับชุดฟันธงเนาะ ลาวพัฒนา ชุดฟันธง นะครับ ชุดฟันธงพ่อใจดีเด้อ นะครับชุดฟันธงพ่อใจดีนะครับ ชุดสามตัว <coughs> ชุด สาม ตัวนะครับ ชุดสามตัวพี่น้อง นะครับชุดสองตัว นะครับ ชุดสองตัว ชุดกันพี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ นะครับ เข้าหรือหลุดนะครับเนาะให้พี่น้องพิจารณากันเอา นะครับ พอใจดีก็แค่นำเสนอนะ มีสูตรมีตำราพี่น้องนะครับเนาะมีครูบามีอาจารย์ นะครับบ่ได้มั่วบ่ได้ตัวนะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ พ่อใจดีนะครับทนคำเรียกร้องของ เอฟ ซี บ่ไหวนะครับผู้ที่เคยติดตามทางเฟซทาง อ่า TikTok นะครับ จำเป็นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ็ดบ่เป็นเขาบ่เป็นเขาบ่ได้ลงให้แน่ นะครับ เอ้า พ่อใจดีก็จัดให้พี่ให้น้องนะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเด้อ นะครับ สามโต สองทุ่มครึ่งเข่าหรือหลุดพี่น้อง นะครับเนาะ ก็พิจารณากันนะครับ สามตัวเข้าหรือหลุดหลุดหรือเข้าพ่อใจดีนะครับชุดฟันธง นะครับ หก เจ็ด สี่ นะครับนี่คือสามตัวเด้อ นะครับสองตัว เจ็ด สี่พี่น้อง โตกัน โตกันพี่น้อง โตกันนี่สิมาจาก ตัวสามตัวนี้เลยพี่น้องเด้อ ตัวกันจะมาจากสามตัวนี้ นะครับเพราะว่าอย่างว่าที่ เพราะ เอฟ ซี เขาสิเอาตรงๆเขาสิบ่ตัดนะพี่น้องพอจะดีก็เลยตัดให้ตามหลักจะมีชุดเดียว นะครับมีชุดเดียวสามตัวนี้เด้อ นะ มีชุดเดียวสามตัวนี้ บางคนก็บ่ตัดบางคนก็ ตัดบ่เป็นพี่น้อง นะครับก็เลยสิตัดให้ นะครับแล้วพอใจดีก็เลยสิตัดให้เด้อ ตามหลักจะมีชุดนี้ชุดเดียวเด้อ ให้สังเกตดีๆนะครับพ่อใจดีเลยตัดให้ นะครับ เจ็ดหก หกสี่ นี่ตัดให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ตัดให้แล้วเด้อ นะครับอันนี้ตัวตัดเด้อเป็นเป็นหวยตัวเดียวเด้อชุดชุดเดียวคู่เดียวแต่มาตัดให้เจ็ดสี่เจ็ดหกหกสี่เด้อ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อตามนี้เด้อ นะครับ ตามนี้นะครับ พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องครับผมนะครับตัวตัดตัวชน ตัวตัดตัวฟัน จัดให้เราเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะใจดีให้กำลังใจเด้อ ผู้ใดมีน้ำใจ ใครมีน้ำใจคนนั้นไม่มีจน นะครับ นี่คือแนวทางนะครับเป็นแค่สูตรแค่คำนวณนะ นะครับ เป็นแค่สูตรแค่คำนวณเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกแปดคือมือนี้ได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาชุดฟันธงพ่อใจดีชุดสามตัว นะครับ เม็ดเดียว นะครับจับคู่ชุดกันชุดสองตัวจัดให้เบิดเลยพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่ง อ่าของ อ่าอาจารย์พรชัยกับของเจออยพี่น้องให้เข้าไปทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ เด้อหนึ่งศูนย์เอ้ยศูนย์แปดหนึ่งพี่น้อง ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด สามหนึ่งเก้าสี่เด้อ ไอ ดี ไลน์ พ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ ไอ ดี ไลน์ พ่อใจดีนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสี่ย้ำ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสี่พี่น้องเอาพี่น้องครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ นะครับ ขอให้โชคดีมีชัยขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ